เงินคนละครึ่งใช้ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้จริงไหมนะครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับจะบอกว่า มีบางส่วนนะครับที่อาจจะใช้ได้ถึงวันที่ 11 เท่านั้นเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการกำหนดว่าคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยนะฮะต้องใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มอย่างน้อย 1 ครั้ง ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยใช้สักครั้งระหว่างช่วงนี้คุณจะโดนตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็จะนำสิทธิ์นี้เนี่ยไปเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในช่วงต้นปี 69 ดังนั้นแล้วนะครับคนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้วนะครับอย่างต่ำ1ครั้งเนี่ยก่อน 11 พฤศจิกายน 5 ทุ่มเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ยาวจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ 31 ธันวาคม 68 นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยได้ใช้สิทธิ์นะครับต้องรีบใช้อย่างต่ำ1ครั้งจะกี่บาทก็ได้นะครับต้องใช้ก่อนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลา 5 ทุ่มตอบเคลียร์ชัดนะครับดังนั้นแล้วใครที่ใช้ไปแล้วเหลือกี่บาทเนี่ยคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับใครที่ใช้วันละ200เต็มอัตราบ้างสตังก็ใช้นะครับแต่ว่าบางวันก็ใช้บางวันก็ไม่ใช้แล้วแต่บางร้านก็รับคนละครึ่งบางร้านก็ไม่รับเนาะแล้วแต่เงื่อนไขเนาะคุณผู้ชมมีปัญหาหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคนละครึ่งก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้เลยนะครับและตอนนี้สตังมีเพจข่าวสตางค์มีเดียสามารถไปกดติดตามได้ที่ Facebook นะครับคุณจะใกล้ชิดกับสตังมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับคนในครอบครัวเลยและนอกจากนี้เนี่ย YouTube ก็ยังมีเหมือนเดิมก็สามารถติดตามได้ใครที่ถามอะไรคอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ